สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดูนะคะว่าใครนอนอยู่ข้างบน <laughs> ถุงทองอยู่ข้างบนกรงนะคะ แล้วก็สามสีอยู่ข้างล่างกำลังกินอาหารนะคะ อันนี้ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าแต่ว่า มันยังมืดแสงมันเป็นวันนี้มันเป็นอากาศครึ้มๆนะคะ ไม่มีแดดมั้ง ก็เลยถ่ายน้องให้ดูนะคะ อันนี้สามสีเขาจะเขาจะชอบอันนี้มากเลยนะคะ ชอบกินขนมอันนี้ค่ะ ดูเขากิน อันนี้กินไปเยอะแล้วนะคะ กินไปเยอะแล้ว ถุงทองไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะ ถุงทองไม่กินขนมแต่ว่าจะกินอาหารเปียก แต่ขนมไม่กินแปลกมากเลย ขนาดเขายังเด็กอยู่เขาน่าจะชอบขนมเขาก็ไม่ชอบนะคะ แต่ว่าแม่แม่สามสีอะชอบมาก ชอบขนม เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งเนี่ยเพิ่งให้เขากินดูไม่ไม่คิดว่าเขาจะชอบกินนะคะดู เขาชอบกินมาก อร่อยไหมคะ กินเยอะๆนะลูก อันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่กรงนี้นะคะ อันนี้คือที่ประจำที่ประจำของถุงทองนะคะ เขาจะชอบมาอยู่ข้างบนแบบนี้คล้ายๆกับว่า ยิ่งแม่เขาอยู่ตรงในกรงแบบนี้นะคะ เขายิ่งมาอยู่ข้างบนเลย เนี่ย ยิ่งมานอนเฝ้าแม่เลยเนี่ย เนี่ย <laughs> สวัสดีกันลูก สวัสดีครับผม หันหันหน้าไปแล้วนะคะกำลังเตรียมตัวจะหลับนะคะ เดี๋ยวสามสีกินหมดหรือยังลูก กินอีกไหมลูก เอาอีกไหมคะ เดี๋ยวก็จะเติมให้เขาอีกนะคะ เดี๋ยวจะเติมให้เขาอีกเขายิ่งกินเยอะแล้วนะคะ เนี่ย รู้สึกว่าเขาจะชอบขนมอันนี้มากเลย เดี๋ยวแม่เติมให้อีกนะลูกนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาเป็นว่าเช้านี้ก็ ถ่ายน้องให้ดูนะคะ ดูเขาอยู่ด้วยกัน ลูก ลูกนอนเฝ้าแม่นะคะ ลูกเป็นบอดี้การ์ดให้แม่นะคะ นอนเฝ้าบนกรงเลยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ